สองนะคะจะเป็นแอปพลิเคชัน YouCut นะคะ ตัดต่อวิดีโออย่างง่ายนะคะ ไม่มีลายน้ำนะคะ ตัวหนังสือสวยนะคะ ธีมเยอะแล้วก็เอฟเฟกต์เยอะด้วยจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยัยบ๊อง Official นะคะ วันนี้นะคะทุกคนเขาจะมาทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับการแนะนำแอปพลิเคชันนะคะสี่แอปพลิเคชันนะคะ ที่ตัดต่อวิดีโอแบบไม่มีลายน้ำนะคะ ก่อนชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ทุกคนเขาจะมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับสี่แอปพลิเคชันนะคะ ที่ไม่มีลายน้ำเลยนะคะแอปพลิเคชันแรกนะคะ ทุกคนจะเป็นแอปพลิเคชัน CapCut นะคะ CapCut นะคะ สามารถตัดต่อวิดีโออย่างง่ายนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ที่กำลังทำยูทูบเบอร์นะคะ มีลูกเล่นเยอะ ฟีเจอร์เยอะ แล้วก็ไม่มีลายน้ำด้วยนะคะ เป็นแอปที่ฟรีด้วยนะคะสองนะคะจะเป็นแอปพลิเคชัน YouCut นะคะ ตัดต่อวิดีโออย่างง่ายนะคะ ไม่มีลายน้ำนะคะ ตัวหนังสือสวยนะคะ ธีมเยอะแล้วก็เอฟเฟกต์เยอะด้วยจ้าสามนะคะจะเป็นแอปพลิเคชัน Magic Video Maker นะคะ แอปพลิเคชันนี้นะคะเขานะคะจะให้เราเลือกว่าจะเสียตังค์หรือว่าจะดูวิดีโอนะคะ เพื่อลบลายน้ำนะคะ แอปพลิเคชันนี้นะคะจะมีลูกเล่นเยอะ เอฟเฟกต์เยอะ แล้วก็มีเสียงที่เป็นแบบเสียงเอฟเฟกต์เยอะมากเลยนะคะ แอป Magic Video Maker นะคะสี่นะคะเป็นแอปพลิเคชันนะคะ InShot นะคะ InShot นะคะจะคล้ายๆ Magic Video Maker นะคะ ก็คือเขาจะให้เราเลือกว่าจะเสียตังค์เพื่อลบลายน้ำทิ้ง หรือว่าเราจะดูโฆษณาเพื่อลบลายน้ำคะ
น้ำทิ้ง
ส่วนตัวนะคะคือชอบทั้งสี่แอปพลิเคชันเลยนะคะ ทุกคนถือว่าสี่แอปพลิเคชันที่เขาเล่ามาคือคุ้มมากเลยนะคะ
ทั้งหมดก็คือ
ที่สำหรับในการตัดต่อวิดีโอนะคะ ในเบื้องต้นนะคะ ที่คนกำลังที่แบบ เอ่อทำยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ แล้วก็ เพิ่งจะหัดเริ่มทำนะคะ ส่วนใครนะคะที่ยังไม่เข้าใจอะไรนะคะ สามารถถามคำถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาตอบนะคะ ส่วนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปต่อไปนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรทุกคนห้ามพลาดเลยนะคะ บ๊ายบาย